เหม็นมากทุกคน เหม็นขี้ค้างคาวมาก กอลัม ลัม กอลัม น่าจะเป็นไอ้ก้อมหรือเปล่า ผมดูมันจะเป็นไอ้ก้อมไหมพี่นะไอ้ก้อมสมิงปอบพี่มันออกมาจากช่อง ของถ้ำกอลัม ไม่รู้ว่ามันมาได้ไงพี่ ตอนนี้ผมแอบอยู่หลังต้นไม้นะผมแอบมันอยู่ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆสี่ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฟร์พาไปเรื่อยพี่ๆครับ ตอนนี้ข่าวดีก็คือว่า น้องชายผมเจอตัวภรรยาแล้ว ผมดีใจมากๆแล้วก็ตอนนี้เราได้พักผ่อนกัน ผมไม่ได้ออกตามหาน้องชายภรรยาน้องชายแล้ว และตอนนี้น้องชายก็กลับไปหาภรรยาที่เมืองลับแลเพราะว่าองครักษ์ เราองครักษ์เนี่ยช่วยกันล้อมจับ ไอ้กลุ่มของพวกไอ้ขุนนะพี่ๆนะ กลุ่มพวกไอ้ขุน ที่มันพา ตัวภรรยาออกไปจากเมืองลับแล มันมีหมอผีคือเบื้องหลังพี่นะเป็นหมอผีหญิงชราตนนั้นแต่ว่า พวกองครักษ์เนี่ยยังจับตัวไอ้ขุนกับหมอผีหญิงชราคนนั้นไม่ได้ แต่ว่าไปช่วย ภรรยาหรือว่าเมียน้องชายเนี่ยได้เรียบร้อยทุกคนนะผมดีใจมากๆเลยแล้วก็วันนี้ผมขึ้นมาหา ไอ้ก้อมหรือว่าลุงก้อมที่มัน ทำทรงเหมือนแบบคล้ายสมิงพี่นะเป็นสมิงหรือเปล่าหรือว่าเป็นปอบสมิงปอบหรือเปล่า มันมากบดานแถวๆนี้พี่นะแถว ที่ของถ้ำกอลัม มันมากบดานบริเวณนี้ผมไม่รู้ว่ามันขึ้นมาทำที่นี่นะมี น้องๆที่ขึ้นมาแล้วบอกผมมาว่าเจอลุงคนหนึ่ง เหมือนลุงก้อมหรือเปล่าคล้ายสมิงก้อมอ่ะพี่ๆนะ ผมก็เลยขึ้นมาที่นี่เพื่อจะมาตามหามันพี่นะ ผมกลัวมันจะมาล่าลานกับกอลัมหรือว่ามาทำร้ายกอลัมพี่ๆนะ ก็เลยขึ้นมาดูก่อน โอเคทุกคน แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยผมเจอเป็น การจุด ไฟกองหนึ่งพี่นะ จุดไฟไว้เหมือนมาตั้งแคมป์ที่นี่ มาพักที่นี่ทุกคนนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวขอกำลังใจคนละหนึ่งและหนึ่งแชร์ให้ผมเจอลุงก้อมหรือว่าไอ้ก้อมด้วย ไอ้สมิงก้อมทุกคนนะมันออกมาแถวนี้มันออกมาล่ามาหาอะไรกินหรือเปล่าวันนี้ผมจะตามล่ามันแล้วจะต้อง จัดการมันให้ได้ทุกคนนะ ไป หาสมิงก้อมกันทุกคน ที่นี่ก็ ยังป่าก็ยังเขียวทุกคนนะยังอุดมสมบูรณ์อยู่เพราะว่ามันมีน้ำที่ไหลตลอดเวลา น้ำที่นี่ ไม่แห้งกว่านะน้ำที่นี่มีตลอดเลย มันเลยทำให้ที่นี่เขียวชอุ่ม นี่ทุกคน ยังมีน้ำอยู่ทุกคนนะยังมีน้ำปกติอยู่นะ ไปพี่ เดี๋ยว เราจะไป หา ลุงก้อมกัน ไปดูว่ามันกบดานที่หรือเปล่า นะพี่นะ พี่ มีการก่อไฟตรงนี้ถือว่ากองใหญ่พอสมควรทุกคนนะ นี่ ก่อไฟกองใหญ่เลยทุกคน ไม่รู้ว่า เป็นฝีมือของใครไอ้ก้อมหรือเปล่า ไอ้ก้อมสมิงปอบเปล่าทุกคนนะผมไม่แน่ใจนะพี่นะ ทำเลตรงนี้ดีมากคนนะ อาวุธผมครบมือนะผมพร้อมรับมือกับมันนะพี่นะ ไม่กลัวเลยนะ ผมกลัวว่า ไอ้ก้อมเนี่ยมันจะมา ทำร้าย กอลัมนะพี่ๆนะ แล้วก็ล่าสุดที่ผมไปเจอมาคือมัน ทำร้าย ท่านฤาษีจนเสียชีวิต ผมถึง สถานที่ของกอลัมนะพี่นะ แต่ว่าดูเงียบๆไม่รู้ว่ามันอยู่กันหรือเปล่า กอลัมอยู่หรือเปล่า โอ้ยครับกลิ่นขี้ค้างคาวแรงมาก กลิ่นฉุนมากแบบตีจมูกมาเลยอะ พี่ๆดูตัวพวกนี้เยอะมาก เต็มไปหมดเลยอะยัวเยียยัวเยียพี่ๆอยู่ดิ ที่นี่ก็ถือว่าน้ำเนี่ยยังมีเยอะอยู่นะคนนะ ผมไม่รู้ว่า ไอ้ก้อมมากบดานหรือเปล่าหรือมันไปแล้ว หรือมันออกไปแล้วพี่ ก้อม มึงมากบดานนี่หรือเปล่า มึงออกมา เจ้ากอลัม อยู่ไหม กอลัม กอลัมเหมือนจะไม่อยู่หรือเปล่าทุกคน แต่เนี้ยผมหาสมิงป้อมเนี่ยมันไปอยู่ไหนก็ไม่รู้พี่นะ ด้านบนนู้น มันมีงูเจ้าที่พี่นะเป็นงูเจ้าที่ที่ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะพี่นะเฝ้าประตูทางเข้าอยู่ ไม่ให้ใคร เข้าไปเอาของข้างในพี่นะ มันคือทางเข้าอีกทางอยู่พี่นะ ทางเข้าทางออกเยอะมากพี่ มีการจุดไฟตรงนี้พี่นะ จุดไฟตรงนี้หนึ่งกอง เนี่ยตรงนี้ชัดเลยมีการจุดไฟ ไม่รู้จุดเพื่ออะไรพี่ กอลัม อยู่ไหมกอลัม ทุกคนครับ ตอนนี้ผมไม่เจอว่ากอลัมจะอยู่ ที่นี่นะพี่ๆนะ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่อีกถ้ำหรือเปล่า แล้วก็ไอ้ก้อมไอ้ลุงก้อมผมก็ไม่เจอพี่ๆนะ ไม่รู้มันออกไปจากนี้หรือยัง ทุกคนดูตัวนี่มันเยอะมากพี่ เยอะมากๆเลยไม่รู้มันทำอะไรกันที่นี่เยอะมากพี่ เต็มหมดเลยอ่ะ มันหนีอะไรกันหรือเปล่าหนีไฟกันหรือเปล่าพี่ดิ สองข้างกำแพงยังเยอะมากทุกคนนี้ขนลุกเลยอ่ะ ยัวเยี้ยยัวเยี้ยเต็มไปหมดเลยพี่เป็นล้านๆตัวเลยพี่นะ นี่ ขนลุกพี่ เยอะมากตลอดแนวกำแพงเลยทุกคนดิ นู่นใช่หมดเลยเห็นป่ะพี่ใช่ไหม ด้านในก็มีทุกคนนะ ใช่ไหม นี่เยอะมาก เหม็นมากทุกคน เหม็นขี้ค้างคาวมาก กล่ำ ล่ำ อยู่นี่หรือเปล่า ไม่น่าอยู่ทุกคนนะ ผมไม่อยากเข้าไปลึกทุกคนนะเดี๋ยวผมออกไม่ได้อันตราย ไม่อยากเสี่ยง ข้างบนก็ ถ้าเราไม่ได้รับอนุญาตเราก็ไม่อยากขึ้นไปพี่นะ มันเป็นที่ของเจ้างูเจ้าที่ขนาดใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะ นี่นะทุกคน มันมีใครไม่รู้มาจุดไฟตรงนี้ไว้ จุดไฟไว้หน่อยหนึ่งกลางลำน้ำเลยทุกคนนะดูดิ ผมไม่รู้ว่าไอ้ก้อมอ่ะ มันออกจากนี่ไปยัง ได้เห็นน้องๆที่เดินป่าพี่มาเจอ ไอ้ก้อมที่นี่ ผมก็แปลกใจว่าทำไมมันมาที่นี่ได้ไงมันไกลกันมากจากที่ของมัน มันมาโผล่ที่นี่ ผมกลัวมันเข้ามาทำร้ายเจ้ากอลัม แล้วผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันไล่เจ้ากอลัมออกไปหรือเปล่า ถ้ามันไม่อยู่ก็ดีไป แต่ถ้ามันมานี่แล้วอะกอลัมจะอยู่ไม่ได้ทุกคนนะ ทุกคนครับ ผมจะนั่งรอ ที่นี่ก่อน จนกว่า ผมจะสบายใจแล้วผมค่อยกลับ ผมรู้สึกว่า ไอ้ก้อมมันยังวนเวียนอยู่แถวนี้ มันมาหากินด้วยเพราะที่นี่เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ จุดที่มันอยู่ที่ไอ้ก้อมอยู่พี่นะถ้าพี่ดูคลิปผมอะ มันไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์แล้วเริ่มแห้งแล้งแล้วก็น้ำแห้งแต่ที่นี่ ยังอุดมสมบูรณ์ ยังมี อาหารให้หากิน อย่างน้อยน้ำอ่ะมีให้กินแน่ๆแหละน้ำไม่แห้ง มันเลยเลือกมาที่นี่ ใช่ทุกคนมันอาจจะเลือกที่นี่เพราะที่นี่อุดมสมบูรณ์อยู่และเป็นที่ของกอลัม ที่กอลัมอยู่ด้วย ผมยังไม่สบายใจนะผมก็เลยเลือกที่จะอยู่ดูก่อน แล้วผมไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้ากอลัมไปอยู่ไหน ผม ไม่เจอตัวมันเลย หรือมันไปอยู่อีกถ้ำหนึ่ง แต่รู้สึกว่าถ้ำนั้น ไม่รู้ว่าน้ำจะแห้งหรือเปล่าทุกคนนะ ไอ้ก้อม มันเป็นเหมือนสมิงปอบพี่นะ เหมือนสมิงปอบที่ ไล่กิน สัตว์เลี้ยงชาวบ้าน ตอนนี้ หายไปเยอะมากพี่นะ แล้วก็มีกลุ่มนายพราน วันนั้นใหญ่ไปนั่งห้างเจอกลุ่มนายพราน3คน ตามล่าสมิงปอบ อาจจะเป็นไอ้ก้อมก็ได้ มันกินสัตว์เลี้ยงชาวบ้านจนหมดพี่ เป็ดชาวบ้านเราบางเล้าอ่ะก็คือไม่เหลือเลย เป็ดไก่แล้วก็ หมามันก็กินพี่นะ ไม่รู้มันหิวโหยมาจากไหนพี่ โอเคเดี๋ยวผมจะนั่งรอ ดู สถานการณ์ตรงนี้ก่อนเพื่อความสบายใจแล้วค่อยกลับพี่นะ ทุกคนครับ เมื่อกี้นี้ ผมได้ยินเสียงบางอย่าง เหมือนกับว่า กำลังคลานออกมาจากช่องถ้ำ แล้วก็มีเสียงบอกกันเหมือนกับเอาหินทุบอะไรบางอย่าง ผมเลยออกจากหน้าถ้ำมาเพื่อมานั่งตรงข้ามกันพี่นะ แล้วผมจะรอดูว่ามีอะไรโผล่ออกมา ผมจะเตรียมอาวุธไว้ พอถ้ามันออกมาแบบโดยที่ผมไม่ทันตั้งตัวผมจะซวยเอาทุกคนนะ นะครับที่ผมพร้อมไหมพี่นะ ถ้าโผล่มาเนี่ยผมใส่ไม่ยั้งผมบอกเลย เหมือนเป็นเสียงคลานออกมาจากถ้ำพี่ ผมไม่รู้ว่าเป็นไอ้ก้อมหรือเป็นกอลัมน์พี่นะ ยังไม่โผล่มานะพี่นะมันยังไม่โผล่มานะ มันยังไม่โผล่มานะพี่นะ ดูมันรู้ว่าผมเฝ้าหน้าถ้ำหรือเปล่า พี่ครับ เหมือนจะมีอะไรบางอย่าง คลานออกมาจากด้านในพี่นะ ตรงนู้น เดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้ดูพี่นะ ครับ มันออกมาแล้วพี่นะ ไม่ใช่กอลัมน์พี่นะ ไม่ใช่กอลัมน์ น่าจะเป็นไอ้ก้อมหรือเปล่า ผมดูแล้วมันจะเป็นไอ้ก้อมไหมพี่นะไอ้ก้อมสมิงปอบพี่มันออกมาจากช่อง ของถ้ำกอลัมน์ ไม่รู้ว่ามันมาได้ไงพี่ ตอนนี้ผมแอบอยู่หลังต้นไม้นะผมแอบมันอยู่ มันเข้าไปทำอะไรไม่รู้พี่นะ ผมว่านะ กอลัมแอบมันกอลัมมันจะอยู่แบบว่าไม่ให้มันเห็น ไม่รู้มันเข้าไปยึดครองในถ้ำหรือเปล่า มันยังไม่เจอผมนะพี่นะ มันกำลังออกมากินน้ำมันกำลังคิดอะไรบางอย่าง หรือ มันจะเอาที่นี่เป็นที่ของมันเลย แล้วให้กอลัมออกไปอยู่ที่อื่น หรือมันเข้าไปทำร้ายกอลัม หรือเปล่าพี่นะ พี่เจ็บไหม เจ็บไหมพี่ มันต้องทำอะไรไม่รู้นะ ไอ้ก้อม มึงมาทำที่นี่วะฮะ ฮะ มึงมาทำอะไรถ้ำกวาลัมไอ้ก้อม ฮะ ฮะ
มึงมายุ่งกูอีกแล้วเหรอ
มึงมายุ่งที่นี่ทำไม
กูมาอยู่
มึงกลับไปที่ของมึง
กู
ฮะ
มาที่ของกู
ที่ของมึงอะไรวะนี่มันที่กอลัมเฮ้ย
มายุ่งกูทำไม มายุ่งกูทำไม
กูจะมาปิดชีพมึง ที่กอลัมทำไม ฮะ
กูอยู่ของพวกกูดีๆมึงก็มายุ่ง
มึงกินสัตว์ชาวบ้านน่ะหมดไปเยอะแล้วสัตว์เลี้ยงชาวบ้านน่ะกูไม่ไหวกับมึงแล้ว
วุ่นวายกับกู
ฮะไอ้ก้อม มึงเป็นสมิงปอบใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับมึง กูไม่ได้ไปทำอะไรพวกมึง มึงมายุ่งกูทำไม
มึงออกไปจากที่นี่ไอ้ก้อม มึงออกจากที่นี่ไปเลย
กูมาอยู่ที่นี่ มึงก็มาจัดการกู กูอยู่ที่ตรงนั้น
มึงอยู่ไม่ได้มึงไม่ใช่คน
มึงก็มาไล่กู
มึงเป็นผี มึงเป็นผีมึงเข้าใจไหมก้อมมึงไม่ใช่คนไง
กูอยู่ของพวกกูดีๆมึงเข้ามาวุ่นวายทีแรกทำไม
ที่นี่มันที่กอลัมไม่ใช่ที่ของมึง
กูอยู่ที่ตรงนู้นมันก็ไปหาทำร้ายกู
มึงออกจากที่กอลัมไปซะ
กูมาอยู่ที่นี่กูไม่ได้ทำร้ายใคร กูมาอยู่ที่ตรงนี้มึงก็กลับมาทำร้ายกู
ก็มึงไปกินสัตว์เลี้ยงชาวบ้านนะใครจะทนไหววะ ฮะ เขาใช้เวลาเลี้ยงตั้งนานมึงไปกินเขาหมดเลยอะ มึงบ้าปะวะ ฮะ
มึงเข้ามายุ่งไง กูถึงต้องเป็นแบบนี้
มึงออกไป
กูจะอยู่ที่ตรงนี้
ไว้มึงออกไป
มึงมีสิทธิ์อะไรมาไล่กู มึงไม่ใช่เจ้าของที่
มึงออกไปออก
มึงจะทำอะไรกูได้ล่ะ
ฮะ มึงออกไป
ไม่ไป
นี่มันที่ของกอลัมไม่ใช่ที่ของมึง
ผมไม่ใช่ที่ของมึงเหมือนกัน
มึงเข้าไปทำอะไรมาเมื่อกี้ ฮะ
กูเข้าไปนอนพัก
ฮะ ฮะ เฮ้ย ก้อมมึงกัดกู มึงไปไหน หยุด หยุด ไอ้ก้อม พี่มันกัดคอผม ไอ้ก้อมกัดคอผมพี่ ผมไม่รู้ว่าน้ำลายมันเข้าไปที่คอผมหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอล้างออกก่อน มันกัดคอผมพี่ โอ้ยเดี๋ยวผมขอปิดคลิปก่อน ตรงนี้ก็ไปล้างแผลพี่มันกัดคอผมไหมพี่ขอปิดคลิปก่อนพี่นะผมเจ็บมากมันกัดคอผมไหมพี่